พลิกเล่มเปิดสาระสื่อศาลปกครอง คู่มือการดำเนินคดีปกครองสำหรับประชาชน เรียนรู้ให้เท่าทันเพื่อปัจจุบันและอนาคต ไม่มีใครรู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต คดีปกครองเป็นลักษณะคดีประเภทหนึ่งที่ใกล้ตัวที่สามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันของทุกคน และเกี่ยวข้องกับทุกชีวิตตั้งแต่วัยเด็ก ความรู้เกี่ยวกับศาลปกครอง กฎหมายปกครอง วิธีพิจารณาคดีปกครอง และการดำเนินคดีในศาลปกครอง จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนต้องให้ความสำคัญ ในการศึกษาเรียนรู้ และนำไปใช้นำไปปฏิบัติ ในการที่จะใช้สิทธิทางศาล เมื่อมีเหตุกระทบสิทธิเกิดขึ้นจากหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ในเรื่องที่เป็นคดีปกครอง สำนักงานศาลปกครอง โดยดำริของศาสตราจารย์พิเศษ ดร.วรพจน์ วิศรุตพิช ประธานศาลปกครองสูงสุด ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ผู้ประสงค์จะยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครอง หน่วยงานทางปกครอง เจ้าหน้าที่ของรัฐ ตลอดจนประชาชนทั่วไป จึงได้จัดทำคู่มือการดำเนินคดีปกครองสำหรับประชาชนขึ้น เพื่อให้ผู้อ่านได้ทราบถึงรูปแบบขั้นตอนของการดำเนินคดีในศาลปกครองที่ถูกต้องและชัดเจน และสามารถนำไปปฏิบัติได้ถูกต้องโดยได้รับคำแนะนำในการจัดทำเนื้อหาจากดร.ประสาท พงษ์สุวรรณ ตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองสูงสุด ภายในเล่มจะมีการอธิบายเนื้อหาที่แยกเป็นสัดส่วน เพื่อให้อ่านง่าย ประกอบด้วย คดีที่อยู่ในอำนาจศาลปกครอง ประชาชนสามารถทำความเข้าใจเกี่ยวกับนิยามของคำว่าคดีปกครอง คำอธิบายพร้อมตัวอย่าง เกี่ยวกับประเภทของหน่วยงานทางปกครอง และเจ้าหน้าที่ของรัฐที่อาจถูกฟ้องคดีปกครอง รวมถึงคดีที่อยู่ในอำนาจ และไม่อยู่ในอำนาจของศาลปกครอง เงื่อนไขการฟ้องคดีปกครอง ซึ่งเป็นรายละเอียดที่ผู้ประสงค์จะยื่นฟ้องต้องให้ความสำคัญ เพราะหากไม่ดำเนินการ หรือดำเนินการไม่ถูกต้องตามเงื่อนไขการฟ้องคดีปกครอง ก็อาจทำให้ศาลไม่รับคำฟ้องนั้นไว้พิจารณาได้ การดำเนินคดีปกครอง แนะนำการเขียนคำฟ้องให้ครบองค์ประกอบ วิธีการยื่นคำฟ้องที่ถูกต้อง รวมถึงเขตอำนาจของศาลปกครอง กระบวนการพิจารณาคดีปกครอง ผู้อ่านจะได้ทำความรู้จักและเข้าใจการทำงานในส่วนต่างๆของกระบวนการพิจารณาคดีปกครอง ตั้งแต่บทบาทหน้าที่ของตุลาการศาลปกครอง วิธีแสวงหาข้อเท็จจริงในคดีปกครอง การขอวิธีการชั่วคราวก่อนการพิพากษา การนั่งพิจารณาคดี การพิพากษาคดี การอุทธรณ์คำพิพากษา การบังคับคดีปกครอง และการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในศาลปกครอง ระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์เป็นระบบที่พัฒนาขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ฟ้องคดี ผู้ถูกฟ้องคดี และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดี ในการดำเนินการทางคดีตั้งแต่การยื่นฟ้อง ไปจนถึงสิ้นสุดกระบวนการพิจารณาได้โดยตรงในระบบ โดยเป็นระบบที่ใช้งานง่าย สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย แต่ยังคงรักษามาตรฐาน มีความชัดเจนของวิธีพิจารณาคดี และมีคุณสมบัติสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพการพิจารณาพิพากษาคดี ระบบปรึกษาคดีปกครองออนไลน์ นอกจากเดินทางมาปรึกษาคดีที่อาคารที่ทำการของศาลปกครอง หรือโทรสายด่วนศาลปกครอง 1355 แล้ว ประชาชนสามารถปรึกษาคดีออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน LINE ได้อีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งจะมีรายละเอียดและขั้นตอนการจองคิว ผ่านทางเว็บไซต์ศาลปกครอง สร้างความสะดวกรวดเร็วให้แก่ผู้ใช้บริการ แอปพลิเคชันศาลปกครอง Admin Court Mobile Application เป็นศูนย์รวมข้อมูลข่าวสารต่างๆของศาลปกครอง จบครบในแอปเดียว ถามตอบคดีปกครอง เป็นการรวบรวมคำสั่งศาลปกครองที่น่าสนใจ และคลายข้อสงสัยในประเด็นต่างๆ เกี่ยวกับวิธีพิจารณาคดีปกครอง คดีใดฟ้องได้ คดีใดฟ้องไม่ได้ มาทำเป็นเนื้อหาในลักษณะถามตอบที่สั้น กระชับ และเข้าใจง่าย เพื่อให้ผู้อ่านได้เรียนรู้เป็นอุทาหรณ์และเห็นตัวอย่างจากคดีปกครองจริงๆที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ยังได้จัดทำแผนผังกระบวนการพิจารณาคดีของศาลปกครอง เพื่อให้ผู้อ่านได้เห็นภาพ ขั้นตอนทั้งหมดของการดำเนินคดีในศาลปกครองอย่างง่ายและชัดเจน รวมทั้งได้รวบรวมแบบฟอร์ม และตัวอย่างการเขียนแบบฟอร์มต่างๆของศาลปกครอง ที่เกี่ยวกับการดำเนินคดีปกครอง และ QR Code ช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสาร และติดต่อขอรับบริการจากศาลปกครอง ที่ประชาชนและผู้สนใจสามารถเข้าไปใช้บริการได้โดยสะดวกรวดเร็วไว้ภายในเล่มอีกด้วย คู่มือการดำเนินคดีปกครองสำหรับประชาชน พร้อมให้ผู้อ่านทุกท่านได้สัมผัสประสบการณ์ด้วยสายตาผ่านตัวหนังสือกันแล้ว อ่านสนุกได้สาระ ได้เรียนรู้ให้เท่าทันเพื่อปัจจุบันและอนาคต โดยสำนักงานศาลปกครองจะเผยแพร่ให้แก่ห้องสมุดประชาชน ห้องสมุดของสถาบันการศึกษา โรงเรียนและหน่วยงานของรัฐ ผู้สนใจขอรับได้ที่สำนักงานศาลปกครองในส่วนกลางและในภูมิภาคทุกแห่ง และสามารถเปิดอ่านและดาวน์โหลดไฟล์ได้ที่ allcloud.admincourt.go.th คลิกเลือกหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ หรือเว็บไซต์ศาลปกครอง www.admincourt.go.th หรือสื่อออนไลน์ต่างๆของสำนักงานศาลปกครองตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป คู่มือการดำเนินคดีปกครองสำหรับประชาชน เรียนรู้ให้เท่าทันเพื่อปัจจุบันและอนาคต